Hello เอาละครับ ตอนนี้อยู่กับผม KritGamer นะครับ วันนี้ผมจะมาทำการเล่นเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Anime Fighting Simulator กันนะครับ ซึ่งผมไม่ได้จะบอกนะครับ เมื่อกี้ผมอัดคลิปไปแล้วรอบนึง แต่ว่า ผมลืมเปิดไมค์ครับ <laughs> โอเค ซึ่งผมก็เลยต้องมาอัดใหม่นะครับ แล้วซึ่งถามว่าวันนี้ผมจะมาทำอะไร วันนี้ผมจะมาสอนหาเพชรนะครับ ซึ่งหลายๆช่องหลายๆ channel ก็อาจจะทำไปแล้วล่ะครับ แต่ว่าผมจะมา บอกวิธีการหาในแบบของผมนะครับ ซึ่งถามว่าพี่แล้ววิธีของพี่หายังไง ของผมจะมี 2 วิธีนะครับในการหาเพชรคือ 1. วิ่งรอบ map ครับ ใช่ครับฟังไม่ผิด วิ่งรอบ map หรือว่าวิ่งทุกเกาะวิ่งทั้ง map นั่นเองนะครับ แล้วก็วิธีที่ 2 คือหลายคนน่าจะรู้อยู่แล้วล่ะครับ AFK AFK Farming Simulator ประมาณนั้นแหละครับ โอเค ซึ่งมาตอนนี้ FPS ตกจัง แล้วซึ่ง ในแบบวิ่งทั่ว map ของผมจะมีอีก 2 แบบนะครับ แยกอีกเป็น 2 แบบนะคือแบบที่ 1 คือแบบ วิ่งวนไปเรื่อยๆครับ วิ่งรอบแบบไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับ แล้วก็วิธีที่ 2 คือ เก็บทุกเกาะแบบครบทุกเกาะใช่ไหมออกเกมแล้วก็เข้าใหม่ แต่ว่าวิธีนี้นะครับ จะเสียเวลาในการออกแล้วก็เข้าใหม่นะครับ โอเค ซึ่งตัวที่ผมเล่นอยู่นะครับ คือตัวของผมเองนะครับ ไม่ใช่ตัวพี่นะครับ เพราะว่าตัวพี่เขาไม่ว่าง ผมก็เลยต้องมาเล่นของผมก่อน โอเคนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ว่าแต่ละเกาะจะมีกล่องประมาณกี่กล่องนะครับ มาที่ดูที่เกาะเริ่มต้นกันเลยนะครับ เกาะเริ่มต้นนะครับ ถ้าเกิดว่ากล่องมันไม่ drop ตรงนี้ มันก็จะไป drop ตรงนู่นนะครับ มันจะมีประมาณ 2 กล่องนะครับ ในเกาะแรกนะครับ โอเค นี่ครับ กล่องที่1นะครับ ซึ่งถามว่าผมจะวนไปยังไงนะครับ ผมจะมาตรงนี้ ผมจะเริ่มจากตรงนี้ไปนะครับ นี่ เริ่มจากตรงนี้ไปนะครับ ตรงไอ้ตรงที่แบบต่อยมวยอ่ะไม่ใช่ดิ ตรงอะไรนะลานประลองเนี่ย เออใช่ครับลานประลอง เมื่อกี้นะครับ1กล่องเดี๋ยวเราจะมานับยอดสรุปนะครับว่ามันมีกี่กล่องนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้จะมี1กล่องนะครับ มีประมาณ 1-2 กล่องนะ ผมเคยเจอ2กล่องเอานะทีมดินเฉยเลย แล้วก็ผมแนะนำนะ สำหรับใครที่แบบมีค่าวิ่งเร็วหรือว่า ค่าโดดหรือว่าค่าวิ่งเร็วแบบเร็วแบบพอที่จะหากล่องเร็วๆได้ครับ ก็แนะนำให้แบบวิ่งทั่วแมปนะครับ แล้วก็สำหรับใครแบบผู้เล่นใหม่นะ ผมก็แนะนำให้ AFK ไปก่อนนะครับ เพราะมันอาจจะไม่แบบ มันจะเป็นการแบบยังไงช้ามากนะครับ ซึ่งต่อมาครับ เราก็วิ่งมาตามทางครับ ตรงนี้จะมี1กล่องนะครับ ตรงนี้จะมี1กล่อง ก่อนนี้จะมีประมาณ2กล่องนะครับ แล้วก็ตรงนู้น ตรงที่ฝึกจักระอีก1กล่องนะครับ ตรงน้ำตกอะครับ อีก1กล่อง ไปกันเลย อ๋อผมลืมบอกไปนะครับ ซึ่งผมจะกัด <laughs> ซึ่งเห็นมีหลายคนขอมานะครับ ว่าแบบ พี่ครับขอเข้าเซิร์ฟ VIP หน่อยครับ โอเค ซึ่งผมจะมาจัดกิจกรรมนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ไม่ใช่สุ่มอะไรอย่างเงี้ยครับ ง่ายๆเลยครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะปล่อยคลิปนี้นะครับ ผมขอแบบ คนดูสัก 150 คนขึ้นไป แล้วก็แบบยอดไลค์ขอแค่ 20 ไลค์พอครับ ผมสัญญาว่าคลิปหน้าผมจะมาแจกเซิร์ฟ VIP นะครับสำหรับใน map Anime Fighting Simulator นะครับ โอเค ไปต่อกันเลยนะครับ ตรงนี้นะครับจะมี1กล่อง อ้อผมลืมให้ดูว่า แบบวิ่งเร็วประมาณผมนี่มันเท่าไหร่นะครับอ๋อไม่ใช่ quest ดิ stat โอเค ค่าวิ่งของผมนะครับจะอยู่ที่3 billion แล้วก็ค่ากระโดดของผมจะอยู่ที่ 130 billion นะครับ เมื่อกี้นะครับอีก1กล่อง แล้วก็ตรงนี้จะมีอีก1กล่องนะครับ กล่องนี้เอ้ยไม่ใช่กล่องนี้สิ กล่องนี้จะมีประมาณ 4-5 กล่องนะครับเนี่ยกล่องที่3กล่องนี้จะมี 4-5 กล่อง เป็นอะไรที่เยอะมากเนี่ยกล่องที่4 เห็นไหมครับ เอานี้ปิดไปก่อน กล่องที่4นะครับ แล้วก็กล่องที่5นะครับ จะอยู่ตรงนู้น ที่ฝึกของนารูโตะครับ ที่ฝึกจักระของนารูโตะ จะเป็นกล่องที่5นะครับ ซึ่งเกาะนี้จะเป็น เกาะถูกกล่องของเกาะกล่องเกาะ กล่องเอ้ยเกาะนี้จะมีกล่องอยู่เยอะนะครับ กล่องนี้นะครับ กล่องที่5เห็นไหมครับ กล่องนี้จะเยอะมากเลย เราผ่านมากี่เกาะนะ 1 2 3 4 เกาะนะครับ ซึ่งไอ้เกาะน้ำแข็งสูงๆอันนี้ครับ ไม่มีนะครับ ผมไม่เคยเห็นมัน drop นะ กล่องเนี่ย ไอ้กล่อง gem อะไรเงี้ย มันไม่มีนะครับ โอเคนะ มาเกาะนี้ต่อเลยนะครับ ตอนต้นคลิปผมไม่ได้บอกไปยังว่าผมจะมาสอนหาวิธีหา gem ไม่เป็นไร <laughs> ผมจำไม่ได้นะครับ โอเคไม่ว่ากันนะครับ ตอนนี้จะมีอีก1กล่องนะครับ จิ๊บอีก1กล่อง อ๋อ เก็บไปปะโอเค เก็บไปละ นี่นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีอยู่ประมาณ 1-2 กล่องนะครับ 1-2 กล่องนะ ปึ๊บ แล้วก็ถามว่าทำไมพี่ถึงไม่บินไปครับ เพราะว่าวิ่งผมบิน วิ่งผมเนี่ยยังเร็วกว่าบินเยอะเลยครับ เนี่ยตอนนี้1กล่องนะครับ ปึ๊บ เก็บไป แล้วก็ตอนนี้อีก1กล่องนะครับ ซึ่งบนนู้นนะครับ จะไม่มีกล่อง drop หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ แต่ผมไม่เคยเจอนะ โอเคนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ไม่มีเหมือนกันครับ แล้วก็ตรงภูเขาไฟหรือว่า volcano นะครับ จะมีอีก1กล่อง ตรงนี้นะครับ อีก1กล่อง โอเค เดี๋ยวเรามาสรุปยอดนะครับ ว่าทั้งหมดมันมีกี่กล่องนะครับ เดี๋ยวผมจะพาวนอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคนะ หวังว่าคงจะไม่เบื่อผมกันก่อนนะ <laughs> โอเค ตรงนี้นะครับ ตอนนี้จะมีอยู่ประมาณ 1-2 กล่องนะครับ ตีเป็น 1 กล่องแล้วกันเพราะว่า 2 กล่องเนี่ยมันไม่ค่อยมีครับ โอเคนะ 1 กล่องที่ 1 ครับ ตัวนี้จะมีอีก 1 กล่องเป็น 2 กล่องนะครับ เห็นไหมครับ ผมวิ่งวนมาเนี่ยมา respawn พอดีครับ แต่ว่าอาจจะไม่ respawn ทุกเกาะนะครับ นี่คือกล่องที่ 2 นะ ถ้าเกิดว่าจะวิ่งวนแบบไปเรื่อยๆนะครับ ผมแนะนำให้เว้นระยะสักนาที 2 นาทีถึง 5 นาทีอะไรประมาณนี้เพื่อให้แบบ 100% ในการกล่อง spawn นะครับ โอเคนะ เมื่อกี้ 2 กล่องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้อีก 1 กล่อง 3 กล่อง เดี๋ยวไล่แบบเจอก่อนแล้วค่อยบวกไปนะครับ นี่ครับกล่องที่ 3 ปึ๊บ ตรงนี้มีผลปีศาจ drop ด้วยแฮะ โอ้ผลอะไรอะ โอ้ผลรอยขาวหรือเปล่าไม่แน่ใจ ตรงนี้อีก 1 กล่องนะครับ เป็นกล่องที่ 4 นะครับ เดี๋ยววิ่งไปหากันเลย กล่องที่ 4 กล่องที่ 4 จึ๊บ นี่ครับกล่องที่ 4 โอ้โหโดดสูงเกิน กล่องที่ 4 ปุ๊บเก็บไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่ากล่องนี้จะได้กี่กล่องนะครับ ตอนนี้ได้ 4 กล่องนะครับ ซึ่งตอนแรกที่ผมไปดูมันมี 5 กล่องนะ นี่กล่องที่ 4 นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย FPS ตกอีกแล้วไม่นะ จึ๊บ จึ๊บ นี่กล่องที่ 5 ซึ่งสำหรับใครที่ add เพื่อนผมมานะครับ แล้ว <laughs> ผมไม่ได้รับ add เพื่อนนะ ผมก็ต้องขออภัยนะครับว่าเพื่อนผมเต็ม เดี๋ยวผมขอไล่เคลียร์เพื่อนที่แบบไม่ค่อยได้ on ก่อนนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมา ไม่ใช่คลิปหน้าดิ เดี๋ยวในรอบๆผมจะมารับเพื่อนกันให้นะครับ เมื่อกี้กล่องที่ 5 นะ กล่องที่ 6 ตรงนี้มีไหม 6 กล่อง นี่ครับ กล่องที่ 7 7 กล่องนะครับ ซึ่ง 1 กล่องนะครับจะสุ่มประมาณ 50 ถึง 150 gem กันนะครับ ผมขอเรียกเป็น gem นะ 7 กล่องนะครับ 8 กล่องนะครับ 8 แล้วนะ ตอนนี้มีไหม ไม่มี 8 กล่องแล้วนะ มีสักกล่องไหม โอ้ หมดแล้วเหรอ อ้อ ตอนนี้อีก 1 กล่องเป็น 9 กล่องนะครับ ปึ๊บ กล่องที่ 9 จึ๊บ โอเค กล่องที่ 9 นะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีครับ ไม่ต้องสงสัย แล้วก็ตรงนู้นจะมีอยู่อีก 1 กล่อง 1 กล่องนะครับ จะเป็น 10 กล่อง ครับผมนับถูกหรือเปล่า ไปกี่ 9 ใช่ไหม ตอนนี้ 1 กล่อง เป็นกล่องที่ 10 นะครับ บางทีมันก็อาจจะมีดราก้อนบอลมาปะปนด้วยนะ ไม่ spawn โอเค อ๋อเนี่ย spawn ละ เนี่ยกล่องที่ 10 นะครับ แล้วก็ตรงนี้อีก 2 กล่อง 11 12 นับรอเลยครับ มันอาจจะไม่ spawn 100% นะตามที่ผมบอก แล้วผมฟันดาบไปด้วยแล้วกัน โอเค เดี๋ยวไปเลย ปึ๊บ ตอนนี้ครับนี่ฮะกล่องที่11ปึ๊บมามันชอบเด้งอะผมไม่ชอบอะ กล่องที่11นะครับแล้วก็ตอนนี้1กล่องกล่องที่12แล้วก็ Volcano อีก1กล่องนะครับกล่องที่13ทั้งหมดนะครับจะมีประมาณ13กล่องนะครับถ้าเกิดว่าวิ่งทั้ง map นะครับใน1รอบ ซึ่ง ผมตีไปนะครับมันน่าจะได้ gem ประมาณสัก800ถึง 1,500 นะครับประมาณนี้ครับใน1รอบนะครับสำหรับใครที่ขยันก็วิ่งเรื่อยๆได้ครับก็เก็บ gem แล้วถ้าเกิดถามว่า gem สามารถทำอะไรได้นะครับเหมือนคลิปที่แล้วครับที่ผมสุ่มไปนะครับสุ่มของต่างๆสุ่มพวกสแตนแชมเปี้ยนเนต อะไรนะปานต่างๆอะไรอย่างนี้ก็มันทำอะไรได้เยอะแยะนะครับก็ผมแนะนำให้เก็บไว้บ้างนะครับเพราะว่าแบบ มันสามารถทำให้ได้แบบตัวเราเก่งขึ้นได้นะครับโอเค ซึ่งช่วงนี้ผมอาจจะลงคลิปบ่อยนะถามว่าทำไม ช่วงนี้ผมเข้าใกล้การสอบมานะครับแล้วซึ่งมันจะมีเวลาว่างเยอะผมว่าทุกคนก็เป็นแบบผมนะ เป็นคนที่ไม่ชอบอ่านหนังสือ <laughs> แล้วก็จะมาหาอะไรทำนะครับ ผมก็เป็นเหมือนกัน ไม่ค่อยชอบอ่านหนังสือแล้วก็มาอัดคลิปลงให้เพื่อนๆพี่ๆดูกันนะครับโอเค คลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วครับแล้วก็ต้องขออภัยก่อนนะครับถ้าเกิดมันมีเสียงรบกวนอะไรต่างๆนะครับอ้อแล้วก็อย่าลืมกิจกรรมที่ผมบอกนะครับกิจกรรมแจกเซิร์ฟ VIP นะครับ ผมบอกกันนะว่าฟรี เอาเดี๋ยวผมจะมาแปะลิงก์ในคลิปหน้าครับก็กติกาก็ตามที่ผมบอกไปนะครับคนดูขอแค่150คนขึ้นไปแล้วก็ยอดไลค์ขอแค่20ไลค์นะครับ20ไลค์ขึ้นไปผมจะมาแปะลิงก์เซิร์ฟ VIP ไว้ให้คลิปหน้านะครับโอเคนะครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่ น่ามีอะไรแล้วล่ะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ